ตอนนี้เราสิพาไปเบิ่งถ้ำเนาะ ถ้ำหยังดอน
ถ้ำเขาลี้ภัย
ถ้ำลี้ภัย อยู่ที่ ท่งไหหินหนึ่งเนาะ แขวงเชียงขวาง เดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง คือลักษณะ ถ้ำ ไปเข้า
ไป
ดีเพิ่นว่าเนาะ ตำนานท้องถิ่นกล่าวขานกันว่าไหเหล่านี้แม่นบ่ได้ถูกควัดมาจากหิน แต่ว่าได้ถูกปั้นหล่อมาจาก อันนั้นปะท้ายบูฮาน เส้นทราย และหินแห่ผสมกับน้ำกาว หนังควาย น้ำอ้อย และผงปูนขาว ซึ่งถ้ำแห่งนี้แม่นถูกนำใช้สำหรับเป็นเตาเผาไหเหล่านี้นั่นเอง โอ้ เขาใช้อันน่ะ เผาไหเนาะ เผาไหที่ว่าอยู่เทิงภูเนาะ แล้วก็คือสิแม่นสมัยสงครามแล้วเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นมาลี้อยู่นี่เนาะ มีรูเทิง
สองหูตาตาดังแล้วก็ปากนะ คือขนาด
ไส
เด้ มันหันตามันหันตากลางคืนหันดังแล้วก็มันมีปากมีหยังบุ
โอ
คนจีนเขาเชื่อว่ะ
้
ข้อยก็บ่รู้แหล้ว
อืมออกก่อนเนาะบ่ทันอยู่ บ่ทันอยู่เฮิง ตามประวัติแม่นเพิ่นว่าถ้ำตัวนี้นะตัวเขาโรงยานี่แม่น เพิ่นใช้สำหรับอันนั้น เผา เผาหินเนาะ เผาหินที่อยู่เทิงภูนะ เด้ เผาหินซุมนั้นเผาหินซุมนั้น
ตอนที่ดา นั่งย่างนำหลัง
แล้วก็คือสิแม่นใน สมัยสงครามแม่น เขาเจ้าก็ได้มา หลบลี้ภัยอยู่นี่ อยู่ถ้ำแห่งนี้ ข้อมูลที่เรารู้ก็ อาจสิมีส่วนถูกและส่วนผิดเนาะ เป็นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ บ๊ายบาย